สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ขวัญก็จะมาแนะนำวิธีการปอกว่านหางจระเข้แบบง่ายๆค่ะ ปอกยังไงไม่ให้เสียเนื้อเจลเนื้อวุ้นไปนะคะ ปอกยังไงให้ได้เนื้อเขาเต็มๆนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ หั่นเป็นท่อนๆไว้ก่อนค่ะ เอาขนาดให้พอดีเวลาปอกจะได้ง่ายค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำไปทำความสะอาด ล้างเศษฝุ่นเศษดินที่ติดมากับว่านหางจระเข้นะคะ อย่างชิ้นนี้ค่อนข้างใหญ่นะคะ เพื่อนๆต้องเอาฝั่งที่เป็นหนามของด้านข้างของว่านหางจระเข้นะคะ ออกทั้งสองฝั่งและเพื่อนๆก็ต้องผ่าซี่ตรงกลางแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวดูช้าๆนะคะ หั่นหนามออกทางฝั่งซ้ายทางฝั่งขวา และเพื่อนๆก็ผ่าซี่ตรงกลางแบ่งเป็นสองชิ้นเลยค่ะ เนื้อวุ้นเขาค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าปอกเปลือกผิดวิธี เนื้อวุ้นเนื้อเจลติดกับเปลือกไปเสียดายแย่เลยค่ะ อย่างชิ้นเล็กๆก็ทำง่ายนะคะ หั่นหนามออกทั้งซ้ายขวานะคะ และเพื่อนๆก็ต้องคอยปอกเปลือกเขาค่ะ ค่อยๆปอกนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เมือกของว่านหางจระเข้ค่อนข้างลื่นนะคะ เพื่อนๆต้องระวังมือด้วยค่ะ อย่างชิ้นเล็กมันก็จะปอกง่ายแบบนี้ค่ะ อย่างชิ้นใหญ่แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ต้องปอกเปลือกอีกด้านหนึ่งออกก่อนค่ะ ค่อยๆปอกแล้วก็สไลด์ลงไปนะคะ ต้องคอยระวังมือด้วยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างลื่นค่ะ ส่วนเปลือกอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อนๆทำตามวิธีนี้ได้เลยค่ะ วางบนเขียงนะคะ แล้วเอาปลายมีดจิกเข้าไป ค่อยๆสไลด์มีดนะคะ มืออีกด้านหนึ่งก็ช่วยดันก้น แล้วก็ค่อยๆสไลด์มีดไปค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ เนื้อเจลไม่ติดเปลือกนะคะ และได้เนื้อเจลเต็มๆค่ะ ถ้าหากมีเศษสีเขียวๆติดตรงเนื้อวุ้นนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆแซะออกด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ปอกเปลือกนะคะ ด้านบนออกก่อน ค่อยๆปอกอย่างช้าๆ อย่างเบามือนะคะ เพราะว่ามันลื่นค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อนๆเอาปลายมีดจิกเข้าไปนะคะ ค่อยๆสไลด์ แล้วมืออีกข้างหนึ่งช่วยดันก้นนะคะ แล้วก็สไลด์มีดลงไปค่ะ แล้วก็หยิบขึ้นมาเห็นไหมคะ ง่ายไหมคะวิธีนี้ ง่ายค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ ได้เนื้อวุ้นนะคะ สวยงามไม่แหว่งไม่หายเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูค่ะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ค่อยๆทำค่ะ ลองสังเกตดูค่ะ เห็นไหมคะว่าเปลือกของว่านหางจระเข้ไม่มีเนื้อเจล ไม่มีเนื้อวุ้นของว่านหางติดเลยค่ะ วิธีนี้ง่ายสุดและดีที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมจนจบคลิปค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่ๆที่ยังไม่ได้ติดตามขวัญฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ